ตรีพิเศษต่างชาติบางชนิด
อืม
เช่นพิณกูเจิงหรือพิณพม่านี่เราก็สอนด้วยครับ
การเรียนการสอนที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ และมีค่าใช้จ่ายยังไงคะ
ที่นี่เราเป็นชมรมดนตรีไทยมูลนิธิหลวงประดิษฐไพเราะ
ค่ะ
ไม่ใช่โรงเรียนนะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงเก็บค่าบำรุงจากสมาชิกเนี่ยรายปีปีละห้าร้อยบาท
อ๋อค่ะ อืม
ต่ออยู่ทุกปี
ค่ะ
ส่วนรายเดือนก็เสียเดือนละสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
มีสิทธิ์มาเรียนดนตรีทุกวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
นะแล้วก็เรียนในทุกเครื่องมือดนตรีมีการเขียนหลักสูตรออกมาแล้วก็ดำเนินการจัดสอบเพื่อแบ่งเกรด
อ๋อ
ตามลักษณะของดนตรีทั่วไปที่เขาทำกันนะฮะซึ่งดนตรีไทยนี่สำหรับองค์กรเอกชนเท่าที่ทราบยังไม่มีใครทำ
ค่ะ
เราก็ทำขึ้นในปีนี้เป็นปีแรก
ค่ะ
เพื่อฉลองสมเด็จพระเทพท่านสี่สิบแปดพรรษาเนี่ย
ตอนนี้คนที่มาเรียนมีมากน้อยแค่ไหนคะ แล้วก็เป็นใครกันบ้างคะ
มีประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คนนะ
อืม แล้วคนที่มาเรียนที่นี่เนี่ยมีกลุ่มไหนบ้าง เป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าวัยรุ่นคะ
มีมีทุกกลุ่มเลยทุกวัยทุกเพศก็เกษียณแล้วก็มี
ค่ะ จากผลสำรวจของเครื่องดนตรีไทยนะคะ ที่วัยรุ่นไทยให้ความสนใจเนี่ย อันดับหนึ่งก็จะเป็นขิม อันดับสองก็จะเป็นซอ แล้วอย่างที่นี่เนี่ยนักเรียนที่มาเรียนเนี่ยเขามีความสนใจในดนตรีประเภทไหนมากที่สุดล่ะคะ
เท่าที่สอนมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีสนใจเรียนขิมมากที่สุดนะฮะว่าขิมเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงกังวานไพเราะนะ
อ๋อ ค่ะ
และจุดสัมผัสมีเพียงสองอันคือซ้ายกับขวามันไม่ยุ่งยากเหมือนกับซอซึ่งต้องการคุณสมบัติในการฟังเสียงในยุคที่มีหนังเรื่องอังสุมาลินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
นางเอกตีขิมเนี่ย ก็เลยซื้อขิมกันเยอะแยะไปหมดเลยอันนั้นก็เป็นตัวเร่ง
อ๋อ เมื่อกี้เราได้พูดถึงขิมกันไปแล้วนะคะ ยังมีดนตรีอีกสี่ประเภทค่ะ ที่วัยรุ่นไทยให้ความสนใจมากนะคะ ก็คือซอ จะเข้ ระนาด แล้วก็ขลุ่ย อาจารย์คิดว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมีเสน่ห์แตกต่างกันยังไงเหรอคะ
จะเห็นว่าไม่ว่าเครื่องดนตรีเช่นขิมระนาดซอหรือจะเข้มีเสียงมีพลังทั้งนั้น
ค่ะ
คือออกมาเสียงดังทั้งนั้นเลยอย่างซออู้ในเสียงอาจจะไม่ค่อยดังก็เลยไม่ชอบอาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งคือมันมีเสียงเจิดจ้า
อืม อ๋อ ค่ะ
เสียงมันคมมันชัดมันมีกำลังเพราะฉะนั้นคนทั่วไปก็มักจะชอบอะไรที่มันชัดเจน
อืม
แต่ว่าที่มีน่าสนใจคือขลุ่ยนี่แหละ
ค่ะ
ขลุ่ยนี่ที่จริงเสียงไม่ได้ดังแบบนั้นแต่ว่า
ใช่
ความนุ่มนวลของขลุ่ยน่าจะเป็นเสน่ห์
แล้วสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดนตรีไทยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง อาจารย์มีข้อแนะนำยังไงบ้างหรือเปล่าคะค่ะ
ก็อยากจะให้เริ่มเรียนด้วยใจรักจริงๆคือรักในเสียงของเครื่องดนตรีชนิดนั้น
ค่ะ
อย่ารักในรูปร่างดังนั้นวิธีแนะนำก็คือว่า ฟังเสียงเครื่องดนตรีชนิดไหนแล้วประทับใจ
ค่ะ
เห็นว่าไพเราะเนี่ยให้เรียนเครื่องนั้นก่อนนะ
แล้วอาจารย์มองว่าอนาคตของดนตรีไทยเนี่ยจะเป็นไปยังไงเหรอคะ
ขึ้นอยู่กับคนดนตรีไทยนั่นแหละ
ค่ะ
ถ้าเราอยากให้อนาคตดนตรีไทยเป็นอย่างไรคงต้องฝึกคนให้ดีหรือเป็นไปอย่างที่เราต้องการ
อืม ดนตรีไทยนะคะ นอกจากจะฟังไพเราะเพลิดเพลินแล้วนะคะ ยังเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของประเทศไทยเรา ที่ทุกคนควรจะภูมิใจ